ขั้นแรกเราก็ ถ้าเป็นห่วงเหมือนเลขหกปึ๊บอย่างเงี้ย แล้วก็ขมวดเข้าไปสองครั้ง นี่สองรอบนี่อันนี้รอบแรก แล้วก็รอบสอง เพื่อให้ปมมันใหญ่ขึ้นนะ ร้อยฝั่งที่เป็นปลายแหลมนะครับร้อยเข้าไป พอร้อยเสร็จแล้วเราก็เอาทบกลับมาร้อยเข้าไปแหลมอีกครั้งหนึ่ง นี่ วนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งบางทีเราก็เลือกให้มันพอดีนะที่เราจะ แหย่เอ็นได้สองเที่ยวหรือสามเที่ยวเนี่ยถ้าเราใช้เอ็นใหญ่เกินไปเราก็ อาจจะแหย่ได้แค่รอบเดียว แหย่ลอดสายที่เราเมื่อกี้ครับนี่ครับแหย่ลอดเส้นแรก ให้มันเป็นห่วงไว้ครับแล้วเส้นที่สอง แบบนี้ แล้วคราวนี้นี่ไอ้ห่วงนี้ที่เราเหลือเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ครับมาพัน หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ ปึ๊บแล้วคราวนี้ดึงได้นะครับ